ขอบคุณครับขอบคุณผู้เชิญชมครับ ทีมมังกรอีสาน สวัสดีครับ ผู้ใดโทรศัพท์ <laughs> คนจนเล่นหวย คนรวย เล่นหุ้น คนมีบุญทำ SMC สวัสดีครับ ผมกิตตลาภวรรณเกตคราวไดมอนด์จากจังหวัดมหาสารคามนะครับรู้จักกับ SMC เมื่อปี 2567 เดือนมกราคม นะครับก็ ครบ 2 ปีนะครับเลยนิดๆมาแล้วนะครับเลยมาครึ่งเดือนแล้วนะครับครึ่งเดือนไม่ใช่เดือนครึ่งนะเลย 2 ปีมาแล้วนะครับ10 กว่าวัน <laughs> นะครับก็รู้จักกับ SMC โดยการแนะนำของท่านกระจรสิทธิ์บัวโกสิตกุลที่ขอนแก่นบอกมือให้คุณกระจรสิทธิ์ด้วยครับตอนนี้ท่านก็ไปล่องเหรียญอยู่ <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณท่าน upline ไปไว้ขอบคุณนะครับสินค้าดี ภารกิจช่วยชีวิตผู้คนเป็นสโลแกนที่ถูกใจในฐานะที่เราชอบช่วยเหลือคนช่วยตัวเองให้สุขภาพดีแล้วยังบอกต่อให้คนต่างๆนะครับคนแรกที่บอกเลยในช่องนี้ก็คือคุณถาวรวราพรทานอุทิศที่หนองคายนะครับบอกว่าสินค้าดี มากินมาใช้มาชมไม่ได้ส่งให้นะครับมากินเลยยังไม่ต้องซื้อมากินน้ำอ้ายนี่น้องมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างให้คุณถาวรวราพรเล่าสู่ฟังครับเชิญครับ มาอยู่ด้วยกันสองคนผัวกับเมียแยกๆกัน
ครับ สวัสดีครับถาวรวราพรนะครับSMC ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า กินข้าวอร่อยมากครับช่วงนี้กินข้าวอร่อยนอนหลับดีกินชาสีดื่มชาสีมาแล้วนอนหลับดีก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณท่านประธานมังกรอีสานอาจารย์กิตตลาวรรณปะเก ได้แนะนำให้มา ดื่มชาด้วยกัน ได้ดื่มชาครั้งแรกก็ในสวนของอาจารย์นะครับบรรยากาศนั่งดื่มชาก็ อร่อยมาก รสชาติหอมละมุน ชาของแม่ย่าโมเรานี่ก็หอมนุ่ม ละมุนนะครับเคยไป กินชาอยู่ต่างประเทศก็ไม่เหมือนชาของชาสีมาของเรา SMC ของเรานะครับรู้สึกว่า มันถูกสเปคในการดื่มตอนเช้า ตอนรุ่งอรุณนะครับอย่าดื่มชาสีมานี่รสชาติสุดยอดจริงๆแล้วก็เข้าประชุมทุกเช้านะครับ จะมีความสุขมากๆได้เรียนรู้ ในห้องประชุมด้วยทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับก็ สุดยอดจริงๆชาสีมาก็ ขอมอบไมค์ต่อไปที่คุณวราพรนะครับก็ประทับใจจริงๆครับเชิญครับ
กราบสวัสดีพี่น้องชาว SMC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะขอเรียน กราบสวัสดีท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัตินะคะท่านประธานบริษัทที่มีผลิตสินค้าดีๆออกมาให้พวกเราได้ดื่มกินเพื่อดูแลสุขภาพและที่ขาดไม่ได้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานมังกรอีสานท่านอาจารย์กิตตราชวรรณประเกนะคะเป็นผู้ให้ทุกอย่างค่ะตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาในชีวิต ท่านจะให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิดแนวคิดการใช้ชีวิตทุกสิ่งอย่างการรักษาสุขภาพทำอย่างไรเราจะอยู่ได้ มีสุขภาพแข็งแรงไม่อ่อนแอ ไม่เป็น ที่ ให้ลูกหลานต้องมาดูแล ให้ลำบากเขาเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงเขาก็โตไปเขาก็ไปทำหน้าที่ใช้ชีวิตของเขา เราเป็นสวเลี้ยงเขาเสร็จแล้วเราก็ต้อง มีชีวิตที่แข็งแรง ไม่ยอมเจ็บป่วยค่ะตั้งแต่รู้จักชาสีมาสามทหารเสือนี่นะคะไม่เคยไปหาหมอไม่เคยเจ็บป่วย ไม่เคยว่าจะ ปวดหัวอะไรจะไม่มีเป็นไข้เป็นหวัด ไม่ทราบว่า ทุกท่านเป็นเหมือนดิฉันบ้างไหม เพราะว่าเรามีความรักและศรัทธาและเชื่อมั่นในสามทหารเสือของพวกเราและก็จะ รักแบ บนี้ตลอดไป และ อะไรนะตลอดกาล ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับแล้วอีกทีมหนึ่งนะครับทีมกาฬสินธุ์นะครับ ผมมีเพื่อน อยู่กาฬสินธุ์เขาก็มาใช้สุขภาพดีทั้งครอบครัวแต่เขาก็ออกลูกออกหลานจนกระทั่งได้ลูกได้หลานชื่อคราวไดมอนด์คราวไดมอนด์หมอกองจ้าครับเชิญครับ
กราบสวัสดี ท่านประธานเอกสรวิทย์สมบัติและท่านรองจงรักมุขวันโน ที่ให้โอกาสหมอป่องจ้ามา แชร์และมาพูดความ รักและศรัทธาในวันนี้ หมอป่องจ้าชื่อจริงนะคะ นางวรรณเพ็ญดวงศรีแก้วจ้ะ ผู้แนะนำให้ มายืนอยู่ในครอบครัว FMC คือคุณแม่ครูอรุณลักษณ์อินเสมียนค่ะอยู่ใต้สายงานท่านอาจารย์กิตราชวรรณปเกค่ะ ท่านมังกรอีสาน หมอป่องจ้าอยู่สายทีมงานกาฬสินธุ์ค่ะ มีทีมงาน มาพร้อมด้วยวันนี้ค่ะมันจะมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับ ฟังรับชมนะคะ แล้ว วันนี้หมอป่องก็มี สิ่งดีๆมาพูด เด็กท้องผูกจะคิดถึงโกโก้นะคะ ผู้ใหญ่จะคิดถึงกาแฟนาบีพัท และนาบี คน ทั้งโลกใบนี้จะคิดถึงชาชีวานะคะทุกท่านขอเสียงหน่อยใช่ไหมคะ หมอป่องไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ใจจะยึดมั่น อยู่ที่ครอบครัว FMC ใครใกล้หมอป่อง จะไม่เป็นอะไรก็จะไม่เป็นอะไรนะคะทุกวันนี้ แล้วแต่ใครจะโกรธจะเกลียดจะให้กินชาชีวาพวกสามทหารเสือของหมอปอง ใครจะกินจะชิมยังไงก็เชิญได้นะคะ วันที่134ถนนพันนาอเมืองจอกาฬสินธุ์ค่ะ ขอชม ขอฟัง เรื่องที่จะมาแชร์ในวันนี้ค่ะมันเกิดอะไรขึ้นประหลาดใจหรือเปล่าคะ ช็อกไปด้วยกันทั้งโลกเลยค่ะ ตลอดกาลตลอดไป เชิญ เชิญคุณอุทัยวันสตาสิทธิ์นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันอุทัยวันสตาสิทธิ์ค่ะ มาจากกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ดิฉันจะมาแชร์เรื่องว่าฉันเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงบ้างนะคะ ดิฉันเป็นโรคไทรอยด์ 2หัวใจ 3ความดัน 4นี้อย่างหนักเลยค่ะมะเร็งในตับแข็งค่ะ แล้วดิฉันก็หายหมดแล้วเพราะว่า ทานชาสีมากับกาแฟ เป็นที่แรกนะคะเป็นจนแบบติดเตียงจนหมอเขาไม่รับแล้วเขาบอกว่า จากน้ำหนัก58เหลืออยู่34กิโลค่ะ มีครูต้อย และครูติ๋วไปเยี่ยมค่ะ ครูต้อยครูติ๋วมาเห็นตอนนี้เป็นคนละคนเลยค่ะ ดิฉันหายไปหมดเลยทุกอย่างเลย ค่ะ ติดเตียงมานะคะครึ่งปีนะคะนอนอยู่โรงพยาบาล จนหมอบอกว่าให้กลับไปตายที่บ้านซะอย่างนี้ บังเอิญนะคะบอกว่าถ้าตายที่โรงพยาบาลจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะเขาว่าอย่างนี้เขาไม่เอาไปแล้วว่าให้ไปตายที่บ้าน ดิฉันก็กลับบ้าน ค่ะหมดอะไรแต่อย่างบังเอิญ ค่ะ คนที่ไปเยี่ยมเขาก็กลัว น้องอยู่โคราชเขาก็เตรียมชุดดำนะเขาบอกว่าเขาลืมไปหมดแล้วว่าพี่อึ่งตายแล้ววันนี้ ไม่อยู่แล้วเขาลืมไปหมดทั้งกาฬสินธุ์เลย แต่โชคดีมีหมอปองเจ้า ตามออกไปหายังไงไม่รู้ ตามออกไป เอามาจะไม่อย่างนี้ลาถาม โอ้ยก็สิมาเอาของดีไม่ให้เลยกินมารักษาเลยยิ่งข่าวว่าเลยป่วยว่าสั่น โอ้ยเกิดกินกับบ่ฟื้นดอกบ่เศร้าดอกลาเกิดจะตายแล้วว่าสั่นเว้าก็บ่ได้เว้าจังซี่เด้ค่ะเขามีเสียงว่ามี เสียงแบบ ข้าจะไก่มันแข็งแล้วเลย กินข้าวก็บ่ได้ กินได้แต่น้ำกับน้ำแดงเนาะค่ะเพิ่นเอาให้กินน้ำแดง น้ำมันให้บ่อยเท่านี้ อันนี้หมอบอกไปเพิ่นก็ไปส่งกับชาให้กินส่งกาแฟให้กินสาธิตให้เพิ่นพร้อม เอาอีหล่ะ พี่อึ้งกินโลดปองที่รักษาพี่เองว่าซั่น บัดตอนนี้ไม่กิน อันเอาเกิดจะกินว่าซั่น ไหนๆคันกินก็ตายบ่กินก็ตายกินมันก็ดูว่าซั่นก็กินเลยอะไรวะนี่กินแล้วบัดตอนนี้ก็รู้สึกว่าในท้องเฮานี่ มันยาวเยาวเยาวเยาวขึ้นมาเลยค่ะ กินมือแรกมือที่สอง ก็นั่นคันเนื้อคันตูเด้ที่แรกฉันก็ว่าผู้ใดว่าแพ้มันเนาะแม่เด้มันกำลังไหล มันกำลังไหลเฮาแม่ไหลโลกเฮาโลกเฮาไหลในร่างกายสารพิษมันเยอะ ฉันก็เลย ลุกขึ้นได้อาทิตย์หนึ่งน่ะลุกขึ้นนั่งบ่อเลย บัดตอนนี้พอได้15 มื้อ ลูกย่างเลยค่ะ ย่างกับท่านในย่างแข็งดอกกับเพื่อไปน้ำพัดน้ำฝานี่ล่ะ ก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็ค่อยงามเข้าทุกมือนี่แหละค่ะ ตอนนี้งามแล้วค่ะ <laughs> ย้อนชาสีมาแล้วกาแฟแล้วกโก้ สามทหารเสือ อันก้อนเลือดฉันนี่กระเด็นออกให้ได้ตอนเขาสิเศร้าช่วงวันนี่15 มื้อก้อนเลือดกระเด็นออก
ออกทางใด
ทาง อุจจาระค่ะ ทางถ่ายค่ะ กระเด็นออกมาเป็นก้อนเลือดเลยแค่นี้เอาแนวไปขีดขึ้นมาเบิ่งเลย ดำดำเหม็นแบบเลือดเต็มโถส้วมเลยค่ะโทษนะคะมันแบบมันเศร้าสวงวะเลยอย่างเงี้ย ไปตรวจหมอหมอบอกเอาไปทำอะไรมาเลือดถึงดีขึ้น โอ้ฉันก็กินยาหมอนี่แหละค่ะฉันบอกกล้าเรา ก้อนเนื้อหายไปไหนว่าสิว่าโอ้ฉันกินชาสีมาฉันก็ว่าสิว่าอยู่นั่นล่ะทั้งอะไร <laughs> ยันเพราะว่าบัดนี้หมอค่อยนัดเดือน2 เดือนไปตรวจเดือนนึงไปตรวจนี่4 เดือนค่ะให้ไปจ่อแต่เลือดเบิ่งเลือดว่าเลือดเขาดีหรือบ่ดีไปบางหันบางสิบางเดือนที่แล้วนี่ฉันไป เลือดฉันดีดี หมอนี่จะสงสัยว่าให้กินยาไทรอยด์ว่าให้กินยาความดันนี่เดี๋ยวนี้ฉันบ่ได้กินอยู่ได้ค่ะ จากความดันแต่ว่ายาหัวใจนี่เพิ่นให้กินอยู่เพราะว่าเพิ่นให้กินเพราะว่าหัวใจฉันเต้นผิดปกติ เต้นเพราะสม่ำเสมอใช่ไหมคะ ตอนนี้ฉันก็ดีขึ้นหลายแล้วฉันขอบคุณบริษัท SMC แล้วค่ะทั้งสามทหารเสือ แล้วก็ขอบคุณหมอปอง จ้า แล้วขอบคุณอาจารย์กิตลา เพิ่นเป็นผู้ให้คำแนะนำดีดีค่ะ หมอยาดีค่ะ หมออุยาดีค่ะโอเคค่ะแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะ
ตายแล้วเกิดใหม่ก็ว่าได้เนาะติดเตียงแล้วก็หนังหุ้มกระดูก ไม่มีเนื้อไม่มีหนังนะครับ คือนั่นแหละอีกรายหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่กาฬสินธุ์เหมือนกันจนผมขาวแล้ว <laughs> นะครับเชิญครับมีโรคภัยไข้เจ็บแบบ หมอรักษาไม่หายเปื่อยทั้งตัวผมก็เพิ่งไปเห็นนะว่า ปานนี่ก็เศร้าเองทั้งตัวเลยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังครับแนะนำตัวเองก่อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาลาบุญเลิศค่ะ ดิฉันเป็นโรคเปื่อย
ผู้ใดแนะนำ
โอ้ หมอปองยาทีมอาจารย์กิตติราชวรรณปเกค่ะ
ครับ ก่อนแล้ว
หมอปังค่ะดิฉัน ขอโทษค่ะ <laughs> ดิฉันเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะไปโรงพยาบาล เปื่อยหมดทั้งตัวเลยนะคะ ให้ลูกถ่ายไปแล้วค่ะ เปื่อยหมดเลยแขนขานี่ไปหมดเลยค่ะหน้าก็ขึ้นข้างหลังนี่ก็ขึ้นค่ะ
ขาเหรอ
หมอเขาให้ยามาเขาบอกเขาไม่
รักษามากี่ปีแล้ว
มา2 ปีแล้วค่ะมา2 ปีแล้วหมอเขาก็ไม่นัดเขาก็บอกให้หาย ให้เลิก เล่นน้ำจับน้ำ ทุกอย่างให้อยู่เฉยๆเราก็อยู่ไม่ได้ ก็เลยบอกว่าอ้าวหนูต้องอาบน้ำนะคะ อาบได้แต่ไม่ต้องไปอยู่กับน้ำให้มากหมอไม่นัดแล้วก็เลย วันนั้น
เมื่อก่อนนี่แขนเสื้อนี่ต้องใส่คลุมเลยใช่ไหม
ใส่ค่ะใส่
มัน
ใส่ปลอกแขนค่ะ
แบบนี้
กางเกงนี้ก็จะใส่ขายาวดีนะที่มันเกิดหน้าอันที่มันหนาวหน่อยนะคะอาจารย์เพราะ
หน้าไม่
ถ้าร้อนเนี่ยตายเลย <laughs> คันมาก ไอ้ทีนี้เป็นมากๆพอดี หมอปองเจ้าได้เอา กาแฟให้ชุดหนึ่งกินไปแล้ว
มีกาแฟ
นะมีกาแฟมีโกโก้มีชา ชานี่ดีมากเลยนะคะมันแห้งค่ะ
แห้งทั้งตัว
แห้งหมดเลยค่ะถ้าเปิดได้ก็จะเปิดแห้งหมดเลยค่ะ
ก็เปิดได้ดอก
ก็ต้องเปิดค่ะวันนี้ก็เลยมาวันนั้นมาประชุมที่สารคามใช่ไหมก็มาเอาชุดหนึ่ง ก็กินมาเรื่อยๆค่ะแห้ง ตอนที่แรกๆนะที่หลานเห็นนี่หลานตกใจเลยนะคะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่ที่มันแห้งหลังจากที่กิน
เดือนกว่าๆเองค่ะเพราะว่าต้อเป็นเยอะไงคะ
ประมาณ1 เดือน
ค่ะต้อเป็นเยอะมากมันเปื่อย
ปีหนึ่งพรีเมียมนะครับปีหนึ่งพรีเมียม
เพราะ ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นอีพรีเมียมหนึ่งเดี๋ยวนี้กินอยู่ค่ะยังคายค่ะ
พรีเมียมที่
ส่วนมากจะเน้น ทั้งบ้านกินหมดเลยนะคะ14 คน หลาน6
ครอบครัว
น้องสาวก็จะตักเรียงให้กินเลยเพราะว่า ให้ดูยาย เขาเห็นเขาก็กลัวเขาก็กินค่ะไปโรงเรียนตอนเช้าตอนเย็นถ้าอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะกินทั้งวัน จะมีกระติกใส่2 กระติกเลยค่ะ กิน
ตอนนี้มั่นใจ
มั่นใจแล้วนะคะขอบคุณท่านประธาน
รำคาญหมอบอกมาที่ออกไปที่บ้าน
น้องสาว
ชาสีมา
รำคาญหมอปองจ้าไปพูดทุกวันคอยรำคาญเจ้าเลยได้ปองเจ้าเมื่อแน่
หากินเขาให้กินกันกินแล้ว
กินแล้วก็เมื่อ
แล้วเมื่อ
อันนี้ก็บอกเมื่อจ้ะกินรถเอื้อยกินรถเอื้อยก็เลยได้กินจ้ะจนน้องเลยไปหาเขาชุมือไปหาหมอกองใหญ่อยู่บ้านชุมือเพราะว่าบ้านติดกันไง
กลับกันนะกลับกัน
กลับกัน
ที่บ้านกินกันหมดเลยค่ะ
เขาก็ไป เอื้อยขู่มากกันนี่ เอื้อยขู่มากบ้านหัวกองจ้า
ขอบพระคุณมากนะคะบริษัท
ขอบคุณที่เปิดใจกินชาสีมาพบกับทหารเสือของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะทหารขอบคุณ
ประธาน
อะไรประธาน
บริษัท NMC
ท่านประธานเอกสรวิทย์ศิลวิทย์สมบัติบริษัท AMC นะคะที่ให้โอกาสที่ให้ได้ หายจากชีวิตใหม่ ให้ดีขึ้นดีขึ้นทั้งลูกหลานทั้งครอบครัวนะคะขอให้ไป โลดโลดโลดเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ตายแล้วเกิดใหม่ก็ว่าได้เพราะรักษากับโรงพยาบาลยังไงก็ไม่หายเนาะพอมาใช้สามอันเสือแค่เดือนเดียวแห้งทั้งตัวประทับใจไม่รู้ลืมนะครับอีกฝั่งหนึ่งที่ผมได้แนะนำลูกตรงเขาก็ยังทำอยู่นะครับคุณพักพร ก็วันนี้ก็สั่งสินค้ามานะครับแล้วก็ใช้ประจำแล้วไปขายอยู่ในร้านดอยคำของเขาแล้วก็บอกเพื่อนเขาเพื่อนเขาก็มาแนะนำครูติ๋วนะครับเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนมานะครับก็ได้มารู้จักกัน ตอนแก่นี่แหละ ก็เลยสั่งสอนกันยากนิดหนึ่งเพราะว่าอบรมคนแก่ยากกว่าอบรมเด็กๆนะครับแต่ก็มีจุดมุ่งมั่นที่จะทำ SMC ให้สำเร็จครับ ครูติ๋ว <laughs> อุบแก้วสุดกินอุบแก้วครับเชิญความประทับใจครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณท่านมังกรอีสานมากเลยนะคะ
ย่อง
อย่าทวง
ยาว
กราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัติ ท่านรองจงรักมุขวโนนะคะ อันนี้ในฐานะเป็นเหลนของท่านมังกรอีสานนะคะเพราะว่าตอนนี้ upline เราก็มีไว้ขอบคุณนะคะทั้งท่านพระคพรทั้ง พัชนีนะคะน้องต้อยพัชนีบุญเฟื่องฟูนะคะที่เขามาแนะนำค่ะแล้วตอนนี้ก็ เราก็เม็ดทรายเม็ดแรก เขาช่วยเราแล้วนะคะช่วยให้เรามารู้จักกับ SMC แล้วนะคะซึ่ง ตัวเองที่เป็นนะคะเป็นหลายอย่างแต่ว่า จะเล่าให้ฟังแค่แบบแม่ทองยุ่นนะคะที่เล่ามาแล้วนะคะเป็นหอบหืดเหมือนกันเพราะว่าไปรักษากันบรรพบุรุษ เขาบอกลูกสาวเขาโทรศัพท์มาบอกป้ามาดูพ่อให้หนูหน่อยพ่อหนูไม่ยอมกินยา พ่อหนูไม่เป็นอะไรหรอกพ่อหนูไม่ติดต่อไม่อะไรเลยหมอบอกว่าไม่ติดต่อป้ามาดูให้หน่อย แต่ว่าหนูถ้าป้าต้องป้องกันตัวเองดีๆนะถ้าติดต่อหมอเขาบอกไม่ติดต่อแต่ถ้าติดต่อหนูไม่รับผิดชอบหนูไม่ดูเจ้าแน่ เขาบอกแบบนี้ค่ะแต่เราก็ไปดู ก็ทุกอย่างค่ะทำให้ทุกอย่างเลยทั้งเทกระโถนทั้งซักเสื้อผ้าทั้งอะไรแล้วปรากฏว่า ตัวเองก็เลยเป็นหืดหอบมานะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่ว่าอะไรนะนั่งทูบอะไรนะไม่เคยรู้จักนะคะทีนี้พอมาพบกับชาสีมาแล้วถึงเข้าใจว่าอ๋อแม่ทองยุ่นพูดเหมือนเราเลยอาการเหมือนเราที่เป็นเลยนะคะแล้วทีนี้ที่ประทับใจมากนะคะขออนุญาตเล่านะคะเรื่อง เขาชื่อว่า เฮียน เขาชื่อว่าเฮียนนะคะเป็นเพศเมียนะคะแล้วเขาได้รับยาเบื่อ จากคนอื่นเราก็ไม่รู้นะคะเขาวิ่งมาแล้วเขามานอนที่หน้าประตูบ้านพอเราไหว้พระเสร็จอะไรเสร็จก็จะออกไปดับไฟ จะไปดับไฟก็เห็นเขานอนอยู่ก็เรียกเขา ขออนุญาต ขา ข้างหน้าเขาจะทับไปข้างหลังเลย แล้วหน้าเขาก็ไม่หันไม่อะไรเลยค่ะนิ่งอยู่อย่างเดียวเลยเราก็ไปเรียกคนข้างบ้านเขามาดูมาช่วยกันดูเขาบอกว่ามันจะตายแล้วพาไปหาหมอ สงสัยมันโดนยาเบื่อแล้วมันจะตายแน่นอนก็เลยรีบ กำลังจะวิ่งนะคะเขาบอกจะไปไหนจะไปเอาไข่มาตอกใส่ปากเห็นเขาบอกว่าถ้าโดนยาเบื่อแล้วต้องตอกไข่ใส่ถึงจะหายเขาบอกไม่ต้องไปหรอกเอาชานี่แหละเอาชาให้มันกินซะ ก็เลยเทชา เต็มแก้วนะคะแต่เท3 ครั้ง เท3 ครั้งหมดแก้วพอดีแล้วพักอยู่ไม่นานนะคะปรากฏว่า เขาลุกขึ้นได้ แล้วก็เดินมองที่แก้วน้ำชานะคะเดินอ้อมอ้อมแล้วก็มองเราก็เดาเอาเพราะว่า เขาไม่ได้บอกเรานะคะเดาเอาว่าเขาคงจะไปขอบคุณแก้วน้ำชานั้นนะคะ ก็ปรากฏว่าเช้าขึ้นมาก็ไปนอนให้นมลูก นี่คือความประทับใจนะคะประทับใจมากเลยแล้วผู้ที่เห็นด้วยนะคะเขาบอกว่า ถ้าอาจารย์จิ๋วพูดคนเดียวนี่ไม่มีใครเชื่อแต่บังเอิญนี่เห็นด้วยอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาก็เลยต้องเชื่อค่ะกราบขอบพระคุณยิ่งค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับก็ อีกสองท่านไม่ได้ขึ้นมาอีกสองท่านแนะนำตัวเลยครับเพิ่งมาใหม่แล้วก็ได้กินศักยภาพของสามนางเสือแลนน้ำก้นเขาเลยซึ่งอย่างนี้ครับ
ค่ะระดาวันคำพูดค่ะ ไอ้กาฬสินธุ์จ้ะ
ใครแนะนำมาใครบอกมา
หมอป่องค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณคุณหมอปองแล้วค่ะที่แนะนำดิฉันนี่เป็นเบาหวานนี่หมอจดว่าระวังตาระวังตีนได้ว่าท่าน คุมน้ำตาลไม่ได้รอแต่เข้าโรงจะเข้าโรงแล้วคุณยายไปยังไงหมอสิเว้าแต่คำนี้เนาะค่ะโอ้ยฉันจะจักสิเฮ็ดจังไดฉันพยายามเต็มที่แล้วคุณหมออาหารดิฉันก็อดอีหยังหวานก็พยายามลดค่ะว่าซั่น บัดที่นี่มาตรวจครั้งนี้เด้อหมอสิฉีดยาให้ลดน้ำตาลลงกว่านี้มันขึ้น500 400ไหมค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ปองและก็อาจารย์นะคะที่เอาใจใจดิฉันเนาะค่ะ แนะนำชาตอนแรกดิฉันก็จะปฏิเสธเลยค่ะเพราะว่าขนาดยายังเอาบ่อยู่ชาสิไม่สามารถเอาอยู่จังไสแต่ว่าก็ต้องรักษาเจ้าของเนาะค่ะก็ต้องเอามากินลองเบิ่งก็กินเนาะค่ะกินแต่ว่าปรากฏว่าน้ำตาลลดลงจาก400ก็สิเหลืออยู่200กว่าเดี๋ยวนี้ล่าสุดไปเช็คน้ำตาลเนาะค่ะขอบคุณค่ะ คุณพี่ปองแล้วก็อาจารย์กิติลาภแล้วก็ ทีมงานบริษัท SMC เฮาค่ะ
นี่มันใจแล้วเนาะ
จ้า ซื้อกินเลยค่ะ
ซื้ออย่างท่านบอกซื้ออยู่
โอ้กัญญาลัตน์จ้ะด้านกัญญาลัตน์พ่อกำมลกุลเนาะค่ะซื้อสิยากหน่วยงานใดก็ต้องงงค่ะมีผู้เดียวในประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าได้ ทุกสิ่งดั่งใจคิดทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน ได้บ้างเสียบ้างช่างอะไรเนาะมารู้จักสามหางเสือที่ SMC ดีที่สุดแล้วเรารู้ว่าสินค้าสามหางเสือดีไหมครับ ดีที่สุดในชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเราบอกใครเขาเอาไปใช้แล้วเขาก็บอกว่าดีทุกคนแต่เขาจะต่อหรือไม่อยู่ที่กระเป๋าตังค์ของเขาถ้ากระเป๋าตังค์เขาของเขาเขาไม่มีทิศทางที่จะหาเงินไม่ศึกษาแผนการตลาดมันจะรู้จักว่าเงินจะเข้าวิธีไหนไหมครับที่นี่นะครับนอกจากสินค้าดีแล้วแผนการตลาดดีแล้วเราจะต้องเรียนรู้ให้เร็วให้เก่งให้ไวเพราะอะไรครับเรามีห้องเรียนทุกเช้าทุกเย็นใครเข้าทุกเช้าทุกเย็นบ้างยกมือ สุดยอดถ้าท่านรู้จักเรียนรู้นะครับมีการวางแผนว่าจะต้องไปหาคนแบบไหนมาเรียนรู้แล้วนะเรียนก่อนก็ไปหาคนนะ ถ้าเรารู้จักสินค้าดีแผนดีบริษัทดีประธานดีแล้ว เราถึงไปบอกคนถ้ายังไม่รู้สิ่งเหล่านี้อย่าไปบอกใครอายเขา เพราะอะไรเราไม่ต้องไปโทรไปถามเขาเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรต้องรู้ก่อนเรียนให้รู้รู้เองทำให้เป็นแล้วก็มีวางแผนมีเป้าหมายให้เด่นชัดเพื่อที่จะเป็น Crown Diamond ใช่ไหมครับ มี เป้าหมายมีวางแผนให้เด่นชัด อย่ามัวผลัดเวลารอท่าอยู่ตัดสินใจ เชื่อตัดสินใจลงมือทำเชื่อคำครู คือทางสู่ Crown Diamond ที่ SMC สวัสดีครับ